โอ้โหผมบอกเลยว่าผมเอาแบ็กควายออกนี่โคตรชื่นใจเลยนะเอาแบ็กควายออกกองหลังเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยทุกคนไม่น่าเชื่อนะมาเจอใหม่ครับเจออังกฤษอีกแล้วฮะหนึ่งหนึ่งสามศูนย์นะอันนี้ก็ฟูอังกฤษของแท้ฮะมาครับเจอแบ็กฟังกิษคุมทีมด้เดชองฮะ โอ้โหวารีเซฟครับ,บานนมาฮะหนึ่งศูนย์ฮะไฮรี่เคนฮะหมวกเรือใหม่ขึ้นไปเมาสแต่ออกข้านันแล้วเมาสย,ยิง<ก>ม,ม,ม,มาะฮะสองศูนย์ครับผม แต่ในจังหวะแล้วยิงครับ่หยีบโอ้โหเซฟครับเบคแฮมครับยืนเฮเบแคแฮมยังยืนเฮยืนเฮเฉยเลยนะเบคแฮมอ่ะยังไงต่อ ยิงเซฟครับเอ้โหเฮเดรซันโอ้โโยกบอลไม่ผ่านลูกนี้โอ้โหผมบอกเลยว่าผมเอาแบ็กไว้ออกนี่โคตรชื่นใจเลยนะเมายิงฮะแบมศูนย์ะเต็มข้อฮะมันเคลิ้นเมาฮะ อแบกคว้ออกกองหลังเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยทุกคน,นไม่น่าเชื่อะนะ